สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ วันนี้เล็กก็จะพาทุกคนมากระโดดร่มกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา เล่นกันนะคะ เราจะไต่แรงไต่แรงไต่แรง
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามา ไต่แรงนะคะ
ท่านคงจะไม่ได้เรียนรู้คำว่าธรรมสัจจะ
ลงตรงไหนดีอะ
เฉพาะคนเฉพาะเรื่องเฉพาะกรณี คนเราเนี่ยจะให้ถนัดเก่งทุกเรื่อง ทุกอย่าง แล้วถามว่าถ้าท่านพูดภาษาอังกฤษได้เปล่า ไปเรียน
ตรงนี้ดีกว่าเนาะ
ศาสตร์ได้เปล่า
โอเคเลย โอเคเลย
ยังไงมันก็สามารถที่กลับมา เปลืองตัว
ชึบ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 
ทำได้นี่ทำไม่ได้ ตัวเองทำได้คนเดียวอะไรเงี้ย แล้วที่จริงแล้วเนี่ย น่าจะเดิน
อุ้ยคนเยอะอะ
ตามรอยหลวงพ่อกลวย ระหว่างพระพุทธเจ้ากับหลวงพ่อกลวยเนี่ย ท่านควรจะเดินตามรอยพุทธองค์หรือว่าหลวงพ่อกลวย แค่นี้ก็เริ่มต้นว่า จะไปกันทางไหนแน่ ถ้าพุทธสาวกพระในพุทธศาสนา
ไป
เขาต้องเดินตามรอยพระพุทธองค์พระพุทธเจ้า ส่วนหลวงปู่หลวงพ่อเนี่ย
มา
จะเป็นไสยเวทไสยศาสตร์ ของพวกนี้นะจะบอกให้ มันชั่วครู่
ใช้ปืนนี้ไปก่อน
เกิดขึ้นตั้งอยู่สักพักหนึ่งก็หายไป แล้วก็จะมีมาใหม่ เราลองดูที่ พัน
ว้าว
รามเทศ หลวงพ่อคูณ หลวงปู่แหวนอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็นไง
มา
เพราะว่า
กินเห็ดก่อน
ระยะหนึ่ง จะมีเด็ด
คนนี้เขา เพิ่งลงมา
ที่สุด คือรุ่นเบญจภาคี ทั้งห้ารุ่น
ไหนอะ อยู่ไหนอะ
รุ่นนั้นเนี่ยค่อนข้างจะ มั่นคงยก
เหมือนได้ฟรีไปตัวหนึ่งอะทุกคน
ระยะ เท่าไหร่มีคำว่าตลอด
จึ๊บ
มันจะต้องระยะหนึ่งแล้วก็ต้องจบแล้วก็ของใหม่ก็มา เพราะฉะนั้น แก่ แต่มาว่า
มาเราจะฟาร์มตรงนี้ก่อนนะทุกคน
และอีกอย่าง เผอิญท่านเกิดในอยุธยา
ตรงนี้ไม่มีใครเลยเหรอ เออ ไม่มีใครนะ รู้จักโดน โอเค ว้าวอุ๊ยเดี๋ยวเอานี้ไปด้วยเอานี้ไปด้วย เจอกระเป๋า3ทุกคน EP นี้เราต้องได้ที่1 EP นี้ต้องได้ที่1ทุกคน มา เราวิ่งไปหาคนดีกว่าตอนนี้นะคะ เหลือ 46 คนรวมเราด้วยนะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ กล่องเสบียง อ๋อ เราต้องไปฝั่งนี้เหรอ มีพัฒนามาใหม่เยอะแล้วนะคะเนี่ย อุ้ย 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ แรงอยู่ปืนนี้ โอเค ไหนอะ ไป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  เรามาฟาร์มที่นี่ต่อนะ เราไม่เอาเงินได้ไหมอะ เพราะแบบก็ไม่ชอบแบบว่า ซื้ออยู่แล้วเงี้ย อ๋อ เราปืนจรวดนะกัน ด้วยส่วนตัวแล้วชอบปืนจรวด มามามา เอาแล้วเก็บปืนเดิมทำไมก่อน จะเก็บยา โอเค มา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  45 คนนะคะ ว้าวเขายิงกันตรงนี้ แตกหนึ่ง ไหนอีกคนหนึ่งอยู่ไหน เดี๋ยวขอฟาร์มคนนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนอะ ไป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 ทุกคนเราไปหาคนนั้นกัน EP เราต้องได้ที่หนึ่งทุกคนมาให้กำลังใจ เลยได้นะคะ อุ๊ย นั่นไง นั่นไง โอ้ย เกือบไปแล้ว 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 อุ๊ย เกือบไปแล้วทุกคน เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เดี๋ยวขอเป็นยาแล้วกัน มาแล้วจ้า ใครก็ได้เลยจ้า ไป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  เขากำลังสู้กันอยู่ เราขอไปแจมด้วย อุ๊ย อยู่ใกล้กันด้วย อู้ 3 คนทุกคน เอ้ย ลัดไปหนึ่ง โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคนะคะ ด้วยความโลภนะคะ เราจะไปเอาของ โอเค ไม่มี <laughs> ไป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  ต่อ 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 อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ เฮ้ย เขากำลังสู้กันอยู่ แต่ว่าเมื่อกี้เราจะกำลังกินเห็ดได้ อ้าว อ๋อ เขาอยู่ข้างล่าง โอ้ย นั่นไง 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 อุ๊ย อุ๊ย ใครอะ
ขอโทษนะที่ล่าพูดแต่เรื่องตัวเอง ล่าแค่ไม่อยากให้กาดรู้ตัวว่าล่ากำลังจะทำอะไร
อุ้ย ตายเลยทุกคน <laughs> ที่เงียบไปคือ กำลังตั้งใจเล่นอยู่นะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยว ว้าว เราก็ silver แล้วนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยว EP หน้าเราจะมาไต่ rank กันต่อนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย